คุณคิดว่าความสงบในหมู่บ้านนี้ คือความจริงทั้งหมดหรือ แต่ใต้พื้นดิน มีบางสิ่งที่ถูกซ่อนไว้มานานหลายปี ควายที่เคยสงบ กลับกระวนกระวาย ฟางและดินที่ถูกเหยียบ เผยความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย และสิ่งที่ตำรวจค้นพบ อาจเปลี่ยนความคิดของทุกคนไปตลอดกาล เรื่องราวนี้จะทำให้คุณสงสัยทุกสิ่งรอบตัว จนกว่าจะถึงนาทีสุดท้าย ค่ำคืนที่เงียบเกินปกติ เสียงลมอ่อนพัด กลางหมู่บ้านเล็กๆ ในภาคเหนือของไทย ท้องฟ้าถูกบดบังด้วยเมฆดำ ราวกับกำลังเตือนบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น วีโอ คืนนั้น ไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะกลายเป็นคืนที่ชีวิตของทุกคนเปลี่ยนไปตลอดกาล หญิงสาวคนหนึ่งเดินอยู่บนถนนเปลี่ยวเพียงลำพัง แสงไฟสลัวจากเสาไฟเก่าๆ ทำให้เธอเห็นเงาแปลกประหลาดบนพื้นถนนที่ทอดยาวไปข้างหน้า เธอหยุด หันมองซ้ายมองขวา แต่นอกจากเสียงรองเท้าของเธอเองก็ไม่มีอะไร เสียงจังหวะหัวใจดังขึ้นช้าๆ วีโอ แต่ลึกลงไปในความเงียบ เธอรู้สึกได้ มีบางอย่างกำลังเฝ้าดูเธออยู่ มันใกล้เข้ามาทีละก้าว ทีละลมหายใจ กล้องค่อยๆ ซูมเข้าใบหน้าของเธอ แววตากลัวแต่พยายามเข้มแข็ง วีโอ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด จุดเริ่มต้นของความลับที่ถูกฝังไว้ใต้เงาความมืด คืนที่ไม่มีทางหวนกลับอีกแล้ว ร่องรอยแรกของความจริง ภาพเปิดด้วยแสงไฟฉายของตำรวจส่องไปรอบๆ ทุ่งหญ้าที่เงียบสงัด เสียงจิ้งหรีดและลมพัดแรงทำให้บรรยากาศน่าขนลุกยิ่งขึ้น วีโอ เมื่อเสียงวอรถตำรวจดังขึ้นกลางความมืด ทั้งหมู่บ้านรู้ทันทีว่า มีบางอย่างไม่ปกติเกิดขึ้นที่นี่ ทีมสายตรวจเดินลาดตระเวนไปตามทุ่งโล่ง ทุกก้าวที่เหยียบลงบนดิน เหมือนนำพวกเขาเข้าใกล้ความลับที่ถูกฝังไว้มานาน ไฟฉายอีกดวงส่องเจอรอยเท้าลึกบนพื้นดินที่แห้งแตก วีโอ หนึ่งในตำรวจตะโกนเรียกหัวหน้าทีม เพราะสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แค่รอยเท้า แต่มันคือร่องรอยเหมือนมีบางอย่างถูกลากผ่านพื้นดินไป เสียงลมหายใจของตำรวจเริ่มหนักขึ้นเพราะมุมภาพสั่นเล็กน้อยเพื่อสร้างแรงกดดัน วีโอ และที่ซ่อนตัวอยู่ห่างออกไปไม่ไกล หญิงสาวสองคนยืนตัวสั่นหน้าซีดเผือด พวกเธอรู้ดีว่า ถ้าตำรวจเดินไปอีกแค่ไม่กี่ก้าว ความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดโปงทันที เสียงไฟฉายสว่างวาบขึ้นเหมือนพบอะไรบางอย่าง วีโอ นี่คือร่องรอยแรก ที่จะพาทุกอย่างเข้าสู่วงจรความจริงอันโหดร้าย และไม่มีทางหนีอีกต่อไปแล้ว ความจริง เดินมาหาเอง ภาพเปิดด้วยฝูงควายกำลังเดินวนไปมาอย่างกระสับกระส่ายใต้คอกไม้เก่าๆ เสียงหายใจแรงของควายผสมกับลมที่พัดฝุ่นลอยขึ้นจากพื้นดิน วีโอ แปลก ควายที่ปกติสงบเสงี่ยม วันนี้กลับเดินวนรอบจุดเดิมไม่หยุด มันหายใจแรง กระทืบเท้าเหมือนหวาดกลัวบางอย่างใต้พื้นดินที่พวกมันยืนอยู่ มุมกล้องซูมต่ำไปที่พื้นเปื้อนดิน และฟางที่ถูกเหยียบจนเป็นหลุมยุบตัว วีโอ ตำรวจที่ยืนสังเกตอยู่ไกลๆเริ่มรู้สึกผิดสังเกต เพราะพฤติกรรมของสัตว์ มักไม่เคยโกหก เสียงตำรวจคนหนึ่งเรียกด้วยน้ำเสียงตื่นตัว ผู้กอง มาดูตรงนี้ครับ วีโอ ใต้ฟางที่ถูกควายชนกระจัดกระจาย ปรากฏเป็นพื้นที่เหมือนถูกขุด และถูกกลบ อย่างลวกๆ กล้องแพนไปรอบคอกควายเผยให้เห็นชาวบ้านเริ่มมุงดูจากระยะไกล วีโอ หัวหน้าชุดสืบสวนเริ่มเข้าใจทันทีว่า สิ่งที่พวกเขาตามหา อาจซ่อนอยู่ตรงนี้มาโดยตลอด เสียงหัวใจเต้นหนักขึ้นพร้อมภาพตำรวจค่อยๆหยิบฟางออกทีละชั้น วีโอ และเมื่อเหลือเพียงชั้นดินด้านล่าง ความเงียบทั้งคอกเหมือนจะบอกว่า นี่แหละ จุดที่ความลับถูกฝังไว้ วีโอ และนี่คือสิ่งที่จะเปลี่ยนคดีธรรมดา ให้กลายเป็นเรื่องราวสั่นสะเทือนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน ความลับที่ถูกฝังกำลังเปิดเผย ภาพเปิดด้วยตำรวจค่อยๆขุดดินชั้นสุดท้าย ภายใต้ฟางที่ควายเหยียบย่ำ เสียงฟางกรอบๆ และเสียงดินหลุดลงพื้น วีโอ ทุกครั้งที่ชั้นดินถูกยกออก ความเงียบกลับยิ่งทวีความน่ากลัวขึ้น เหมือนมีสายตาลึกลับจับจ้องอยู่ และทุกย่างก้าวใกล้ความจริงเพียงไม่กี่นิ้วเท่านั้น กล้องซูมไปที่มือของตำรวจที่สัมผัสวัตถุบางอย่างใต้ดิน วีโอ ปลายมือสัมผัสกับของแข็ง เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่คิดว่าจะเจอในคืนที่เงียบสงัดแบบนี้ เสียงชาวบ้านซุบซิบด้วยความตื่นตระหนก ภาพตำรวจค่อยๆดึงวัตถุออกมาทีละชิ้น วีโอ เมื่อถูกดึงขึ้น สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ไม่ใช่แค่หลักฐานธรรมดา แต่มันคือกุญแจที่จะไขปริศนาที่สั่นสะเทือนทั้งหมู่บ้าน กล้องแพนไปที่หน้าตำรวจหัวหน้าชุดสืบสวน มีแววตาตื่นตระหนก และเข้าใจทันทีว่าเรื่องนี้ใหญ่กว่าที่คิด วีโอ คดีที่เริ่มจากความสงสัยกำลังกลายเป็นความจริงอันน่าสะพรึง และสิ่งที่ซ่อนอยู่ จะเปลี่ยนทุกอย่างที่พวกเขารู้ไปตลอดกาล ภาพซูมช้าไปที่วัตถุใต้แสงไฟฉาย เสียงหัวใจเต้นและลมพัดฝุ่นลอย เต็มไปด้วยความตึงเครียด วีโอ คืนนี้ ไม่มีใครในหมู่บ้าน จะนอนหลับได้เหมือนเดิมอีกต่อไป ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว ภาพเปิดด้วยตำรวจค่อยๆดึงวัตถุออกจากหลุม แสงไฟฉายส่องบนใบหน้าของสิ่งที่ถูกฝัง เสียงหัวใจเต้นแรงและลมพัดฟางกระจาย วีโอ ทุกอย่างที่ถูกซ่อนไว้ ทุกความลับที่หมู่บ้านคิดว่าไม่มีใครรู้ ตอนนี้ถูกเปิดเผยต่อสายตาทุกคนแล้ว กล้องแพนไปที่ชาวบ้านยืนอึ้งและกลัว เสียงซุบซิบและตะโกนแตกตื่น วีโอ และทันใดนั้น ผู้กองพบเบาะแสสำคัญ ที่ชี้ไปยังผู้ที่อยู่เบื้องหลัง คนที่ใครก็คิดว่าไว้ใจได้ที่สุด ภาพซูมไปที่ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ไกลๆ ใบหน้าซ่อนความกลัวและความผิดหวัง วีโอ สายตาของเขาบอกทุกอย่าง ความตื่นเต้นและความหวาดกลัวสะท้อนบนใบหน้า และเพียงเสี้ยววินาที ความลับของหมู่บ้านก็ถูกเปิดโปง เสียงตำรวจค่อยๆเดินเข้าใกล้ กล้องจับภาพมือที่กำลังสั่นและหลักฐานที่อยู่ในมือ วีโอ คดีที่เคยสงบ ตอนนี้กลายเป็นเรื่องราวสั่นสะเทือนทั้งหมู่บ้าน ความจริงไม่เคยอยู่กับผู้ที่โกหก แต่กับผู้ที่กล้าที่จะค้นหา กล้องแพนออกไปช้าๆ ชาวบ้านมองเหตุการณ์ด้วยความตระหนก ฝูงควายยืนสงบ เหมือนเป็นพยานแห่งความจริง วีโอ คืนนี้ไม่มีใครจะเหมือนเดิมอีกต่อไป และเรื่องราวจะถูกเล่าขานไปอีกนาน หลังความจริง หมู่บ้านไม่เหมือนเดิม ภาพเปิดด้วยหมู่บ้านในยามเช้า แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านต้นไม้ ชาวบ้านบางคนกำลังทำงานในสวน แต่สายตายังคงระแวดระวัง วีโอ หลังจากความลับถูกเปิดเผย หมู่บ้านที่เคยสงบ กลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้คนเริ่มตั้งคำถาม และทุกสายตายังคงจับจ้องความจริงที่เพิ่งเกิดขึ้น ภาพตำรวจเก็บหลักฐานเสียงฝีเท้าก้าวช้าๆ พร้อมลมพัดเบาๆ วีโอ ความยุติธรรมถูกนำมาสู่ผู้ที่สมควรได้รับ แต่ความเจ็บปวดยังคงอยู่ในหัวใจของผู้ที่เกี่ยวข้อง และความทรงจำในคืนนี้จะไม่มีวันเลือนหาย ภาพแพนไปที่ฟางและดินที่เคยซ่อนความลับ ฝูงควายยืนสงบเหมือนเป็นพยานเงียบ วีโอ บางครั้ง ความจริงอาจเจ็บปวด แต่ก็เป็นเพียงหนทางเดียวที่จะทำให้ทุกอย่างกลับสู่สมดุล และหมู่บ้านเริ่มเรียนรู้ที่จะก้าวต่อไป ภาพสุดท้ายเป็นวิวหมู่บ้านจากมุมสูง เสียงลมและนกร้องคลอเบาๆ ค่อยๆจางลงเข้าสู่ความเงียบ วีโอ เรื่องราวคืนนี้จะถูกจดจำไปอีกนาน เป็นบทเรียน และเป็นคำเตือนว่าความจริงไม่อาจถูกฝังอยู่ใต้ดินตลอดไป หลังความจริง เรื่องราวยังดำเนินต่อ ภาพเปิดเป็นถนนเล็กๆ ในหมู่บ้านยามค่ำ แสงไฟสลัวสายลมพัดเบาๆ เสียงกิ่งไม้กระทบกัน VO แม้คดีจะคลี่คลาย และความจริงถูกเปิดเผย แต่บางสิ่งยังคงหลบซ่อนอยู่ในมุมมืดของหมู่บ้าน ภาพชาวบ้านบางคนยืนมองไปที่จุดเกิดเหตุอย่างระแวดระวัง เสียงฝีเท้าเบาๆ ในระยะไกล VO ทุกสายตาที่มอง ยังคงระแวดระวังความลับที่อาจไม่เคยถูกค้นพบ และเรื่องราวเหล่านี้ จะเป็นบทเรียน ที่เตือนใจทุกคนว่า ความจริงไม่เคยถูกลืมง่ายๆ ภาพสุดท้ายเป็นท้องฟ้ายามค่ำ ดวงดาวส่องสว่างและเงาของหมู่บ้านค่อยๆ จางลงในความมืด VO บางครั้ง ความสงบเพียงชั่วคราว ก็เป็นเพียงหน้ากากของความจริงที่ยังรอวันเผยตัว และผู้คนจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทรงจำเหล่านี้ตลอดไป ความลับยังไม่จบเพียงแค่คืนนี้ ภาพเปิดเป็นหมู่บ้านยามค่ำคืน กล้องซูมไปที่เงาลึกลับเดินผ่านซอยเล็กๆ มีเพียงแสงไฟสลัวส่องเล็กน้อย VO แม้ทุกอย่างจะถูกเปิดเผย และผู้ต้องสงสัยถูกจับ แต่บางสิ่งยังคงหลบซ่อนอยู่ในความมืด ภาพโฟกัสไปที่ดินและฟางที่ถูกขุดเมื่อวาน มีร่องรอยใหม่ เบาๆ เหมือนใครบางคนเพิ่งเคลื่อนไหว VO สัญญาณบางอย่าง บอกว่าความลับนี้ อาจยังไม่จบเพียงแค่คืนนี้ ภาพชาวบ้านบางคนมองไปรอบๆ ด้วยสายตากังวล เสียงลมและใบไม้กระทบกันเพิ่มความลึกลับ VO และในหมู่บ้านนี้ ใครจะรู้ว่าความจริงครั้งต่อไป จะปรากฏเมื่อไหร่ ภาพสุดท้ายโฟกัสไปที่ประตูบ้านที่ปิดสนิท เงาลึกลับสอดส่องจากมุมหนึ่ง ค่อยๆ จางลงเข้าสู่ความมืด VO คืนนี้ เรื่องราวจบ แต่ความลับอาจเพิ่งเริ่มต้นอีกครั้ง ความจริงยังมีบทต่อไป ภาพเปิดเป็นคืนมืด กล้องซูมขึ้นไปที่ดวงจันทร์ มีหมอกบางๆ ลอยคลอเบาๆ VO แม้เรื่องราวในคืนนี้ จะถูกเปิดเผยแล้ว แต่บางสิ่งยังคงถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของหมู่บ้าน ภาพโฟกัสไปที่ประตูบ้านปิดสนิท เสียงฝีเท้าเบาๆ ข้างหลังแต่ไม่เห็นใคร VO และใครบางคน ยังคงเฝ้าดู รอเวลาที่จะกลับมาปรากฏตัว ภาพแพนออกไปเห็นทั้งหมู่บ้านในความมืด เสียงลมพัดและแมลงกลางคืนดังคลอเบาๆ VO เรื่องราวคืนนี้ จบแล้วแต่ความลับ อาจเพิ่งเริ่มต้นอีกครั้ง ภาพสุดท้ายเป็นข้อความจางๆ บนหน้าจอ ความจริงกำลังรอคุณค้นพบ เบื้องหลังความลับที่ไม่มีใครคาดคิด ภาพเปิดเป็นคืนที่เงียบสงัด กล้องซูมไปที่ห้องเก็บของเก่าที่มีฝุ่นหนา แสงไฟสลัวส่องผ่านหน้าต่างเก่า VO แม้คดีจะจบ และทุกคนคิดว่าความจริงถูกเปิดเผยแล้ว แต่บางสิ่งยังคงซ่อนอยู่ รอวันที่จะถูกค้นพบ ภาพโฟกัสไปที่สมุดหรือเอกสารเก่า มีรอยขีดเขียนบางอย่างที่ชี้ถึงความเชื่อมโยงที่ยังไม่ถูกเปิดเผย VO ร่องรอยบางอย่าง บอกว่าเรื่องนี้อาจใหญ่กว่าที่ทุกคนคิด ภาพแพนไปที่หน้าต่างเปิดเล็กๆ เงาลึกลับผ่านเข้ามาเพียงชั่ววินาที VO และบางที ความลับที่แท้จริง อาจไม่เคยอยู่ใกล้ตัวพวกเขาเลย ภาพสุดท้ายเป็นฟองฝุ่นลอยในแสงไฟ ค่อยๆจางลงเข้าสู่ความมืด สร้างความสงสัยค้างคาให้ผู้ชม ความลับเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ภาพเปิดเป็นท้องฟ้ายามค่ำ หมอกลอยบางๆคลอเบาๆ แสงจันทร์ส่องลงมาผ่านต้นไม้สูง VO ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ถูกเปิดเผยแล้ว แต่บางความจริงยังคงถูกซ่อนไว้ รอวันที่จะกลับมาเปลี่ยนทุกอย่างอีกครั้ง ภาพโฟกัสไปที่ประตูบ้านปิดสนิท มีเงาลึกลับปรากฏเพียงเสี้ยววินาที VO ผู้ที่คิดว่ารู้ทุกอย่าง อาจไม่เคยรู้เลยว่า เบื้องหลังความสงบ มีใครบางคนกำลังเฝ้าดู ภาพแพนออกไปทั่วหมู่บ้าน เสียงลมและนกร้องกลางคืนคลอเบาๆ สร้างอารมณ์ลึกลับและตึงเครียด VO เรื่องราวคืนนี้ จบแล้ว แต่ความลับเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และตอนต่อไป ความจริงจะถูกเปิดเผยมากกว่าที่คุณคิด ความจริงเปลี่ยนทุกสิ่ง ภาพเปิดเป็นหมู่บ้านยามเช้า แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านต้นไม้ ชาวบ้านบางคนเริ่มกลับมาทำกิจวัตร แต่สายตายังคงระมัดระวังและระแวงเล็กน้อย VO หลังจากคดีจบลง หมู่บ้านกลับคืนสู่ความสงบ เพียงบางส่วน แต่ความทรงจำและความหวาดระแวง ยังคงฝังลึกในหัวใจของทุกคน ภาพตำรวจเก็บหลักฐานครั้งสุดท้าย ฟางและดินที่เคยซ่อนความลับถูกเก็บเรียบร้อย VO ความยุติธรรมถูกนำมาสู่ผู้ที่สมควรได้รับ แต่บทเรียนจากเรื่องราวนี้ จะยังคงอยู่ตลอดไป ภาพฟางและพื้นดินที่เคยซ่อนความลับ ฝูงควายยืนสงบเหมือนเป็นพยานเงียบ VO บางครั้ง ความจริง แม้จะเจ็บปวด ก็เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ทุกอย่างกลับสู่สมดุล ภาพสุดท้ายเป็นวิวหมู่บ้านจากมุมสูง เสียงนกร้องและลมพัดเบาๆ ค่อยๆจางเข้าสู่ความเงียบพร้อมข้อความปิด VO เรื่องราวคืนนี้จบลงแล้ว แต่ความทรงจำและบทเรียน จะอยู่กับหมู่บ้าน และผู้คนตลอดไป เบื้องหลังความสงบ ยังมีเงา ภาพเปิดเป็นค่ำคืนเงียบสงัด กล้องโฟกัสไปที่ซอกมุมหนึ่งของหมู่บ้าน มีเงาลึกลับเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย วีโอ แม้คดีใหญ่จะถูกคลี่คลายแล้ว แต่บางสิ่งยังคงถูกซ่อนอยู่ในความมืด ภาพโฟกัสไปที่สมุดหรือวัตถุบางอย่างที่เพิ่งถูกย้าย มีรอยขีดเขียนหรือสัญลักษณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน วีโอ สัญญาณบางอย่างบอกว่าความจริงครั้งต่อไปอาจยิ่งใหญ่และซับซ้อนกว่าที่เคยคิด ภาพสุดท้ายเป็นดวงตาลึกลับปรากฏในเงามืด ก่อนจะค่อยๆ จางลงเข้าสู่ความมืดสนิท วีโอ เรื่องราวคืนนี้จบแล้ว แต่ความลับเพิ่งเริ่มต้นอีกครั้ง ความลับยังมีต่อ ภาพเปิดเป็นหมู่บ้านในยามค่ำคืน ฝนเริ่มตกเบาๆ แสงไฟสลัวสะท้อนบนพื้นเปียก วีโอ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นถูกเปิดเผยแล้ว แต่บางความจริงยังคงซ่อนอยู่ในเงามืด ภาพโฟกัสไปที่ประตูเก่าที่ปิดสนิท มีเสียงฝีเท้าเบาๆ อยู่ด้านหลังแต่ไม่เห็นใคร วีโอ ผู้ที่คิดว่ารู้ทุกอย่าง อาจยังไม่รู้เลยว่า เบื้องหลังความสงบ มีใครบางคนกำลังเฝ้าดู ภาพซูมไปที่สมุดหรือหลักฐานใหม่ มีร่องรอยลึกลับบ่งบอกว่าความจริงยังไม่จบ วีโอ เรื่องราวคืนนี้จบแล้ว แต่ความลับเพิ่งเริ่มต้นอีกครั้ง และครั้งต่อไป ความจริงจะใหญ่กว่าที่คุณเคยคิด ภาพสุดท้ายเป็นดวงตาลึกลับปรากฏในฝน ค่อยๆ จางหายไปพร้อมเสียงลมและฝน เบื้องหลังความสงบ มีสิ่งที่ซ่อนอยู่ ภาพเปิดเป็นคืนที่เงียบสงัด กล้องซูมไปที่ซากของบ้านเก่า มีฝุ่นละอองลอยในแสงไฟฉาย วีโอ แม้คดีใหญ่จะถูกคลี่คลายแล้ว แต่บางอย่างยังคงซ่อนอยู่ รอวันที่จะถูกค้นพบ ภาพโฟกัสไปที่สมุดบันทึกเก่าที่เปิดอยู่ มีรอยขีดเขียนบางอย่างที่ไม่ชัดเจน เหมือนใครเพิ่งมาแตะต้องก่อนหน้า วีโอ สัญญาณบางอย่างบอกว่าเรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่คืนนี้ และเบื้องหลังความสงบ มีใครบางคนยังคงเฝ้าดู ภาพสุดท้ายเป็นเงาลึกลับผ่านหน้าต่างเก่า ค่อยๆ จางลงเข้าสู่ความมืด สร้างความสงสัยค้างคาให้ผู้ชม บางสิ่งยังไม่ได้ถูกเปิดเผย ภาพเปิดเป็นคืนที่หมู่บ้านเงียบสงัด กล้องซูมไปที่ซอกมุมมืดของบ้านร้าง มีฝุ่นลอยคลอเบาๆ วีโอ แม้คดีใหญ่จะคลี่คลาย แต่เบื้องหลังความสงบ ยังมีเงาที่ซ่อนตัวอยู่ บางสิ่ง รอวันที่จะกลับมาเปลี่ยนทุกอย่างอีกครั้ง ภาพโฟกัสไปที่วัตถุลึกลับที่ถูกซ่อนไว้ใต้พื้นบ้าน มีร่องรอยใหม่ เหมือนเพิ่งถูกเคลื่อนย้าย VO ร่องรอยเหล่านี้ บอกว่าความจริงครั้งต่อไป อาจซับซ้อนและอันตรายกว่าที่คิด และผู้คนยังไม่พร้อมรับรู้ทั้งหมด ภาพสุดท้ายเป็นเงาลึกลับเคลื่อนผ่านหน้าต่างเก่า ค่อยๆจางเข้าสู่ความมืด เสียงลมและฝนคลอเบาๆสร้างความตึงเครียด VO เรื่องราวคืนนี้ จบแล้ว แต่ความลับยังคงอยู่ และอาจกลับมาทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ความลับกำลังใกล้เปิดเผย ภาพเปิดเป็นคืนมืด กล้องซูมไปที่บ้านร้างหรือซากอาคารเก่า ฝนตกเบาๆเสียงฟ้าร้องไกลๆ VO ทุกอย่างที่ถูกค้นพบ อาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริงทั้งหมด บางสิ่งยังซ่อนอยู่ รอวันที่จะถูกเปิดเผยอย่างเต็มที่ ภาพโฟกัสไปที่เงาลึกลับเคลื่อนไหว มีร่องรอยใหม่ที่บ่งบอกว่ามีใครบางคนยังคงอยู่ใกล้ๆ VO ร่องรอยเหล่านี้ บอกว่าเรื่องราวครั้งต่อไป จะยิ่งใหญ่ และอันตรายกว่าที่ทุกคนคิด และผู้คนยังไม่พร้อมรับมือทั้งหมด ภาพสุดท้ายเป็นดวงตาลึกลับปรากฏเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะค่อยๆจางเข้าสู่ความมืดและฝน VO เรื่องราวคืนนี้ จบลงเพียงชั่วคราว แต่ความลับยังคงรอ เพื่อกลับมาเปิดเผยอีกครั้ง ความลับเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ภาพเปิดเป็นคืนมืดและฝนตกเบาๆ กล้องซูมไปที่ซากบ้านเก่า หรือซอกมุมเงียบๆของหมู่บ้าน VO แม้คดีทั้งหมดจะถูกคลี่คลาย แต่บางสิ่งยังคงซ่อนอยู่ในเงามืด รอวันที่จะกลับมาเปิดเผย ภาพโฟกัสไปที่เงาลึกลับเคลื่อนไหวเพียงเสี้ยววินาที มีรอยขีดเขียน หรือสัญลักษณ์ใหม่บนพื้นหรือผนัง VO สัญญาณเหล่านี้ บอกว่าความจริงครั้งต่อไป จะยิ่งใหญ่และอันตรายกว่าที่ใครเคยคิด ภาพสุดท้ายเป็นดวงตาลึกลับปรากฏในเงามืด ค่อยๆจางลงพร้อมเสียงลมและฝน VO เรื่องราวคืนนี้ จบลงเพียงชั่วคราว แต่ความลับเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น 11 เบื้องหลังความสงบ มีสิ่งที่ซ่อนอยู่ ภาพเปิดเป็นค่ำคืนหมู่บ้าน กล้องซูมไปที่ห้องเก็บของเก่าที่มีฝุ่นหนา มีแสงไฟฉายเล็กๆ ส่องผ่านหน้าต่าง VO แม้คดีจะถูกคลี่คลายแล้ว แต่บางสิ่งยังคงซ่อนอยู่ รอวันที่จะถูกค้นพบ ภาพโฟกัสไปที่สมุดบันทึก หรือวัตถุเก่าที่เพิ่งถูกเคลื่อนย้าย มีร่องรอยลึกลับบอกว่าความจริงยังไม่จบ VO ร่องรอยเหล่านี้ เป็นเบาะแสที่เตือนว่า ความลับครั้งต่อไป อาจซับซ้อนและอันตรายกว่าที่คิด ภาพสุดท้ายเป็นเงาลึกลับผ่านหน้าต่างเก่า ค่อยๆ จางเข้าสู่ความมืด สร้างความสงสัยและความตึงเครียดให้ผู้ชม ความจริงอาจซ่อนอยู่ใกล้กว่าที่คิด ภาพเปิดเป็นคืนมืด กล้องซูมไปที่ซากบ้านเก่า หรือซอกมุมเงียบๆ ฝนตกเบาๆ และลมพัดใบไม้พลิ้วไหว วีโอ แม้ทุกอย่างจะถูกเปิดเผยแล้ว บางสิ่งยังคงถูกซ่อนอยู่ในเงามืด รอวันที่จะกลับมาเปิดเผยอย่างเต็มรูปแบบ ภาพโฟกัสไปที่สมุดบันทึก หรือวัตถุเก่าที่เพิ่งถูกค้นพบ มีร่องรอยลึกลับบอกว่าความจริงยังไม่จบ วีโอ เบาะแสครั้งนี้ เตือนให้รู้ว่าเรื่องราวครั้งต่อไป อาจยิ่งใหญ่และซับซ้อนกว่าที่ใครเคยคิด ภาพสุดท้ายเป็นเงาลึกลับปรากฏเพียงเสี้ยววินาที ก่อนค่อยๆ จางเข้าสู่ความมืดและฝน สร้างความสงสัยและตึงเครียดสูงสุดให้ผู้ชม วีโอ เรื่องราวคืนนี้ จบลงเพียงชั่วคราว แต่ความลับเพิ่งเริ่มต้นจริงๆ